ทนายความและก็ครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุสลายการชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2547 ได้เรียกร้องให้จำเลย 7 คนเข้ามอบตัว หลังจากที่ศาลนราธิวาสออกหมายจับ 6 คน อีกคนนึงคือเป็นสสนะคะขอให้สละความคุ้มกันในฐานะสสด้วยค่ะ วันนี้ศาลจังหวัดนราธิวาสออกหมายจับจำเลย 6 คนคดีสลายการชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2547 ทำให้มีผู้เสียชีวิต 85 คน พร้อมทั้งมีหนังสือไปถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรและสภาผู้แทนราษฎรขออนุญาตจับกุมจำเลยที่ 1 คือพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 เนื่องจากเป็นสสพรรคเพื่อไทย ขณะที่ครอบครัวของผู้สูญเสียและทนายความได้เรียกร้องให้จำเลยทั้งหมดมอบตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะวันที่ 25 ตุลาคมนี้คดีจะหมดอายุความ
เพราะว่าจะดูหน้า
เออ
ทำให้คนเสียใจ
อา
ทางครอบครัว
อืม
แกก็อยู่สบายกินเงินเดือนอยู่ตลอดชาวบ้านยังเดือดร้อนอยู่ ถ้าคนผิดไม่เป็นไรจับไปเถอะ นี่คนไม่ผิดใช่ไหม
อืม
จะให้ลงโทษให้รู้ตัวว่าแบบนี้นั่นแหละ
เพราะว่าในสายตาของประชาชนเขามีข้อสงสัยว่าทำไมคนทั้ง 85 คนเสียชีวิต แล้วใครอยู่ในความรับผิดชอบบ้าง ใครสั่งการ ใครมีส่วนร่วมบ้าง ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ศาลให้ครั้งนี้เนี่ยยังภายในยุคความมีโอกาสที่คุณจะมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ถ้าคุณไปถูกศาลตำรวจศาลหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจับ โอกาสที่คุณจะไม่ได้ประกันตัวมีสูงนะ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีการสลายการชุมนุมที่มีการเคลื่อนย้ายผู้ชุมนุมขึ้นรถไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีในลักษณะนอนทับซ้อนกันก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตแต่อัยการไม่ได้สั่งฟ้องก็ทำให้ครอบครัวผู้สูญเสียยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดนราธิวาส และวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาศาลพิจารณาว่ามีมูลตามที่โจทยื่นพยานหลักฐานจึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวพร้อมนัดจำเลยมาสอบปากคำคือพลเอกพิสารพลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชรพลตำรวจเอกบงกฎมณีรินทร์พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์พลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกูลนายศิวะแสงมณีและนายวิชมทองสงแต่ทั้งหมดไม่ได้มาศาลศาลจึงนัดอีกครั้งวันที่ 15 ตุลาคมค่ะ